อนาคต Tesla จะไม่ใช่บริษัทผลิตรถอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นบริษัทผลิตหุ่นยนต์แทน จากคำพูดของอีลอน มัสก์เป็นยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง หากพูดถึงบริษัท Tesla นะ หลายคนก็นึกถึงรถยนต์ไฟฟ้าที่มีความฉลาดโดยเฉพาะซอฟต์แวร์อย่างเจ้าตัว Full Self Driving หรือระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ ภาพนี้จะไม่ใช่อีกต่อไปทางอีลอน มัสก์นะทวิตเอาไว้นะครับว่าวันนี้ Tesla จะกลายเป็นบริษัทผู้ผลิตหุ่นยนต์นะและปัจจุบันมีหุ่นยนต์เจ้าตัว Optimus Gen สาม โดยรายละเอียดของเจ้าตัวหุ่นยนต์ Optimus Gen สาม นะฮะตัวนี้จะประสานเจ้าตัว Grok เอ ไอ ผู้ช่วยอัจฉริยะของ เอ็กซ์ เอ ไอ เข้ามาทำให้หุ่นยนต์สามารถตอบคำถามและแสดงพฤติกรรมนะตอบโต้ได้ดียิ่งขึ้น
Hey, Optimus, do you know where I can get a Coke?
Sorry, I don't have real-time info, but I can take you to the kitchen if you want to check for a Coke there.
โดยรุ่นใหม่นี้นะเขาโดดเด่นด้วยการตกแต่งตัวหุ่นยนต์มีสีทอง และมือที่ออกแบบละเอียดมากขึ้น โดยให้ Tesla ตั้งเป้าว่ามือเนี่ยจะสามารถทำงานที่ประณีตเทียบเคียงกับมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นการร้อยเข็ม หรือเล่นเปียโนได้ด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ตัวล่าสุด โดยทางอีลอนก็ตั้งเป้าใหญ่อย่างทะเยอทะยานนะว่าจะผลิตขายเจ้าตัวหุ่นยนต์ Optimus ให้ได้ หนึ่ง ล้านตัวภายในระยะเวลา ห้า ปีหลังจากนี้นะครับซึ่งอีลอนก็มีความเห็นว่าวันนี้ทั่วทั้งโลกนะกำลังเข้าสู่ยุคของผู้สูงอายุหลาย ๆ ประเทศต้องการแรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานทำงานโรงงานงานบ้านงานรักษาความปลอดภัยและการดูแลผู้สูงอายุนั่นเองสำหรับราคาของเจ้าตัวหุ่นยนต์ Optimus Gen สาม ของทาง Tesla นะราคาเปิดมาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่ง ล้านกว่าบาทนั่นเอง เรียกได้ว่าวันนี้ Tesla กำลังจะกลายเป็นผู้จำหน่ายหุ่นยนต์หรือเป็นผู้เลี้ยงหลักในตลาดแรงงานที่วันนี้กำลังขาดแคลนแรงงานหนุ่มสาวนะครับและในอนาคต Tesla อาจจะถูกจดจำในฐานะบริษัทผลิตหุ่นยนต์มากกว่าบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าก็เป็นได้